ลูกค้าจากจังหวัดกาฬสินธุ์ฮะ เครื่องนี้ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ ไม่ได้แพงมาก 24,490 บาท เป็นสเปคแบบว่าเน้น performance เน้นสเปคหลักของเครื่อง เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูไหมจริงๆไม่ค่อยอยากเปิดเครื่อง เพราะชอบความเรียบ ความ clean ในขณะที่มันกำลังปิดอยู่ เพราะว่าเปิดปุ๊บ มันจะจ้าซะเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยวรีบกดเปลี่ยนไฟกันเลย เดี๋ยวมาดูว่า 24,490 บาท ราคารวมจะส่งไปกาฬสินธุ์เรียบร้อยแล้วเครื่องนี้มีอะไรบ้างอย่าว่าแต่กาฬสินธุ์ครับทุกจังหวัดภายในประเทศไทยครับ ไม่ว่าบ้านลูกค้าจะอยู่ไหนภายในประเทศไทยครับ ส่งฟรีทั่วประเทศครับ ราคานี้ 24,490 CPU เนี่ย ได้ i5 Gen 14 แล้ว เครื่องนี้เป็น i5 14400F 10 Core 16 Thread Turbo Boost 4.70 GHz แล้วก็มีการ์ดจอ 50 Series แล้ว ราคานี้ได้เป็น i5 74 กับ RTX 5050 เป็นตัว8 GB จากแบรนด์ Zotac Gaming นะครับ ซึ่ง 5050 โอเคแน่นอนเบากว่า 5060 แน่ๆ แต่เครื่องนี้ก็อาจจะไปเน้นที่ CPU เนาะเพราะว่าถ้าไปเอา i5 Gen 12 ก็ยังไงก็ได้ 5060 ในราคานี้แน่ๆ แต่ถ้า i5 Gen 14 พี่ว่าเป็นไปได้ไหม ถ้าสมมุติว่าถ้าลูกค้าถามว่า เอ้ย แล้วผมจะเอา i5 Gen 14 จริงๆอ่ะกับ 5060น่ะเริ่มต้นผมใช้มาเท่าไหร่ก็ 24,000 ก็ซื้อได้ แต่คุณจะไม่ได้ M.1 TB เพราะว่าเครื่องนี้เอา M. ไป1 TB Gen Series 6,000 Lite 4,000 เป็น NV3 จาก Kingston NVMe M.2 1 TB ถ้าคุณไปเอา M.512 อาจจะเป็นไปได้ที่คุณจะได้ 5060 เพราะว่ามีส่วนต่างที่ประมาณสัก1,000เลยนะ 5050น่ะไป 5060น่ะส่วนต่างมันก็แค่แถวๆ1,000 1,000กว่าบาทเท่านั้น เออ มันไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนั้นนะครับ ต่อมามีแรม 16 กิกเป็น DDR4 bus 3200K X 16 กิก 1 ตัว Power Supply เครื่องนี้ล่ะ เป็นตัว 700 วัตต์ครับทุกคน Power 700 วัตต์ 80 พัท Sigma Tech ประกันศูนย์5ปี ซึ่งปกติอ่ะจริงๆ Power 600 ก็พอใช่ไหมแต่ว่าก็คือใส่ไปเลย 700 วัตต์ 80 พัทปกติถ้าใส่ 5060 ก็จะแนะนำเป็น 700 วัตต์ 80 พัทไปเลยนะครับจบกว่า พอเป็นตัว i5 74 เนาะมันก็จะมาพร้อมตัวซิงค์ลมนะครับซิงค์ลมเนี่ย Jonsbo CR-1000MAX นะครับที่เราจัดสเปคใส่ไว้ให้ทุกสเปคที่จัดไว้เลยนะครับเป็นสเปคโปรโมชั่นพร้อมยัดเยียดเรียกว่ายัดเยียดคือคุณเอา i5 74 เนี่ยคุณต้องเอาซิงค์ไปด้วย คือยัดเยียดไว้ให้เลย เพราะว่าพอไม่ยัดไว้อะพอแนะนำให้เอาอะไม่ยอมเอากันพอไม่ยอมเอากันอะพอไปใช้งานจริงอะมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องความร้อน เวลาเราโหลด CPU 100อ่ะมันไม่ไหวจริงๆนะกับซิงค์เดิมกับ i5 74อ่ะเราก็เลยใส่ซิงค์แบบนี้ไว้ให้กับสเปคที่จัดไว้เลยนะครับพร้อมราคาโปรโมชั่นสำหรับตัวเคสลูกค้าเลือกมากับในเวอร์ชันคาเซสีขาวนะครับกดเปลี่ยนไฟได้ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้ลิงก์กันกับตัวซิงค์เพราะว่าตัวเคสเนี่ยปรับไฟด้วยตัวมันเอง ไม่สามารถลิงก์ ARGB ได้ มันก็เลยปรับแยกกัน ฝาข้างด้านหน้าเป็นกระจก ด้านข้างเป็นกระจกครับ ของใหม่มือหนึ่งทั้งเครื่อง ใครอยากจัดตามแบบเครื่องนี้ หรืออยากปรับเปลี่ยนสเปคตรงไหนเพิ่มเติม โดยเฉพาะการ์ดจอเนี่ย ถ้าอยากเป็นอัพเป็น 5060 เนี่ย ทักมาคุยกันได้เลยกับบ BONMECOM2 จัดให้ผม